สรุปข่าวกิจกรรมประจำเดือนพฤษภาคม 2565 วันที่ 2 พฤษภาคม ตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด-19 แก่นักเรียน ศูนย์ผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองชัยนาท วันที่ 3 พฤษภาคม ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับภาคกลาง ภาคตะวันออก ประจำปี 2565 วันที่ 5 พฤษภาคม ตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด-19 แก่นักเรียน อำเภอเนินขาม อำเภอหันคา และอำเภอสรรคบุรี วันที่ 6 พฤษภาคม ประชุมคณะทำงานเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานและบริหารกองทุนท้องถิ่น 3 กองทุนจังหวัดชัยนาท ประชุมคณะกรรมการเตรียมความพร้อมการถ่ายโอนภารกิจโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด วันที่ 9 พฤษภาคม อบรมเชิงปฏิบัติการการใช้ยาสมุนไพรในสถานบริการสาธารณสุข วันที่ 12 พฤษภาคม ประชุมคณะอนุกรรมการด้านการบำบัดรักษายาเสพติด วันที่ 15 พฤษภาคม ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 17 พฤษภาคม ประชุมสรุปการตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข ประจำปี พ.ศ. 2565 รอบที่ 1 วันที่ 18 พฤษภาคม ต้อนรับและนิเทศแพทย์ใช้ทุน ปี 2565 เปิดการอบรมหลักสูตรปฏิบัติการแพทย์ขั้นพื้นฐานและช่วยปฏิบัติการแพทย์ชั้นสูง รุ่นที่ 4 วันที่ 19 พฤษภาคม เปิดการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์พอสว อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท ประชุมคณะกรรมการเขตสุขภาพที่ 3 ครั้งที่ 5/2565 วันที่ 20 พฤษภาคม ประชุมคณะกรรมการพิจารณาคดี และคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ทางคดี วันที่ 23 พฤษภาคม ร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการยุทธศาสตร์กขป. 3 ประชุมผู้บริหารองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นจังหวัดชัยนาท ครั้งที่ 3/2565 วันที่ 24 พฤษภาคม ร่วมพิธีเปิดโครงการแก้ปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดในรูปแบบค่ายศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดชัยนาท วันที่ 25 พฤษภาคม ประชุมคณะทำงานอาหารปลอดภัย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาท ประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดชัยนาท ครั้งที่ 3/2565 2565 วันที่ 26 พฤษภาคม ประชุมคณะกรรมการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารเวชภัณฑ์ยา ครั้งที่ 1/2565 วันที่ 30 พฤษภาคม ประชุมชี้แจงการตรวจราชการรอบที่ 2 ปี 2565 ประเด็นที่ 4 สุขภาพกลุ่มวัย สุขภาพจิต และสุขภาพวิถีชีวิตใหม่ ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชัยนาท ครั้งที่ 9/2565